โอ้ ไก่ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
ฉันได้ยินแล้ว โอ้ โคตรไก่อ๋อ อืม ว้า โครงไก่ปิ้งในตำนานไปทำกันเลยค่ะ ทุบเล็กน้อยค่ะ หั่นโครงไก่เป็นชิ้นๆค่ะ ชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก ชิ้นประมาณนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราคีบขึ้นไม้ จะได้ง่ายนะคะ หั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มาตำสามเกลอกันเลยค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่ไปก่อนเลย ตำพริกไทยก่อนได้เลยนะคะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ กระเทียมค่ะ พร้อมหมักไก่ของเรากันค่ะทุกคน หมักด้วยสามเกลอที่ตำไว้เมื่อกี้เลยค่ะ ผงชูรสยายปูค่ะ ใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ นี่ ได้แบบนี้ค่ะ พักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นนี่ค่ะ เอาไก่มาหนีบแบบนี้เลยค่ะ เตรียมเหลาไม้ไว้รอได้เลยนะคะ อ่า รัดด้วยลวดค่ะ โอ้โห ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ เสียบไก่ให้เสร็จแบบนี้แล้วก็พร้อมเอาไปปิ้งค่ะ โห กลิ่นหอมมาก พร้อมย่างค่ะ ใส่ไปเลย โอ้ไก่ค่ะ โครงไก่ปิ้งในตำนานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หู หอมมาก พร้อมกินค่ะ อืม อืม รสชาติที่คุ้นเคย อร่อยมากค่ะ อืม